สองคนพาไป รู้ไหมบาปบุญ ใครทำบุญไว้ พาไปสวรรค์ คนไหนทำบาป บาปนั้นพาไป สู่นรกน้อยใหญ่ ทุกกายทุกใจ
ยังมีกระแสข่าวนะคะว่านายกรัฐมนตรีสั่งห้ามเล่นสงกรานต์เนื่องจากภัยแล้งรุนแรงในปีนี้ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ได้รับการปฏิเสธโดยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ พร้อมทั้งขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสาร พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกระแสข่าวที่เผยแพร่อยู่ในสื่อสังคมออนไลน์ อ้างว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ สั่งงดจัดกิจกรรมสงกรานต์และให้เล่นน้ำวันที่ 13 เมษายนเพียงวันเดียวเนื่องจากภัยแล้งรุนแรงในขณะนี้ ว่าเป็นกระแสข่าวที่ไม่เป็นความจริง และไม่เคยมีแนวคิดดังกล่าว
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมและทีมงานนักข่าวความดีในรายการแสงธรรมแห่งศรัทธารายการที่ให้ธรรมะเป็นข้อคิดเตือนใจโดยเฉพาะหลักธรรมในศีล5ข้อเพื่อการดำเนินชีวิตเพื่อเป็นข้อคิดเป็นกำลังใจสำหรับผู้ที่มีก้าวแรกในการปฏิบัติธรรมะครับ ในสังคมปัจจุบันเรื่องของข่าวลือสามารถกระจายข่าวได้อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะสังคมในโซเชียลเน็ตเวิร์กวันนี้ทุกคนกำลังเผชิญหน้ากับข่าวแท้และข่าวเทียมเราจะรับมือกันได้อย่างไรวันนี้ทางรายการแสงธรรมแห่งศรัทธาเราได้เข้าไปพบกับ สนทนาธรรมกับพระอาจารย์มหานภันต์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกษและผู้อำนวยการสถาบันการจัดการวิถีพุทธเพื่อสุขและสันติในกรณีการรับมือข่าวเทียมกันอย่างไรในยุคที่ใครๆสามารถสร้างข่าวได้ในตอนที่ชื่อว่าใช้ธรรมะเตือนสติรับมือข่าวลือและเช่นเดิมครับ กับกิจกรรมธรรมทานจากพระครูสรภาสโคสิทธิ์ประธานกองทุนกุศลสงเคราะห์ พบในแต่ละช่วงที่เป็นข่าวดีกันได้เลยครับ
พาไป รู้ไหมบาปบุญ ใครทำบุญไว้
ช่วง ธรรมาภิบาลพาที สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่วัดสะเกษ และอยู่กับพระอาจารย์พระมหานภันต์ สนฺติภทฺโท ในสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กเราผจญกับโลกของข่าวแท้และข่าวเทียม และคนค่อนข้างที่จะสับสนครับกับข่าวเทียม วันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของประเด็นนี้กัน กลับสวัสดีครับพระอาจารย์ท่านครับ
เจริญพรท่านอาจารย์แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านด้วย
ครับ ครับ พระอาจารย์ครับ ในสภาวะของ ในช่วงที่เราอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเราจะน้อมจิตน้อมใจใช้สติ ใช้ปัญญาใช้ธรรมะในข้อไหนเนี่ยในการหยั่งรู้กับข่าวสารในขณะนี้ครับพระอาจารย์ครับ
ก็ถ้าให้ตอบเร็วๆเพื่อให้โซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นโซเชียลมีเดียนะฮอนก็ต้องบอกว่าให้มีทั้งสติแล้วก็ปัญญา ที่ว่ามีสติก็คือต้องชั่งใจไว้ก่อนต้องมีความตระหนักต้องมีความ ระลึกได้ไว้ก่อนว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังจะอ่านเนี่ยมันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้อย่าเพิ่งด่วนวินิจฉัย
ครับอาจารย์
ให้ทำแบบที่โบราณเขาสอนซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่เลยคือฟังหูไว้หู
ครับ
อ่านตาไว้ตาอันนี้แถมมาไม่ใช่เดี๋ยวนี้ขออภัยเห็นพาดหัวปุ๊บแชร์ทันทีตัวเองยังอ่านไม่ทันจบเลย
ฮะ ครับ
ดังนั้นอย่างเงี้ยถ้าทำอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เป็นแชร์หรือเป็นแฉ นั้นก็ต้องมีสติระมัดระวังแล้วก็มีปัญญากำกับตรวจสอบซะก่อนนะวันนี้เนี่ยบางทีความที่ยุคใหม่เนี่ยมันมีเรื่องของโมโจนะฮะเรื่อง Mobile Journalist แล้วก็มีความที่ Active Citizen
ครับ
มีพลเมืองที่ Active ขึ้นมากจนทำให้เราเกิด ผู้สื่อข่าวพลเมืองซึ่งบางครั้งเนี่ยก็ต้องระวังว่า ความที่ เหตุการณ์เกิดขึ้นมีคนอยู่ในเหตุการณ์แล้วรายงานมันก็เป็นข้อดีในแง่ความรวดเร็วฉับไวแต่ที่จะตามมาก็คือ
ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยบางทีสื่อกระแสหลักหลายที่ เห็นโมโจมาปั๊บต่อเลย
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าบางครั้งเนี่ยข่าวที่เป็นต้นตอเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้จริงหรืออาจจะจริงไม่ทั้งหมด
อืม
แล้วสื่อกระแสหลักก็กลัวว่าตัวเองจะเสียชื่อด้านความรวดเร็วฉับไวก็ไม่ตรวจสอบแหล่งข่าวไม่ตรวจข้อมูลจากอีกฝั่งหนึ่งอะไรนี้เป็นต้นสุดท้ายก็ เอาเรื่องความเร็วเป็นหลักแล้วคราวนี้ไอ้ความเร็วเป็นหลักลองนึกดูว่าข่าวนั้นเนี่ยถ้ามันทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยต้องเสียหาย มีคำที่เขาพูดกันอยู่แล้วว่าเวลาข่าวทำให้เสียเนี่ยโอ้โหออกเป็นหน้าหนึ่งออกเยอะแยะแต่เวลาขอโทษว่าเข้าใจผิดไปเป็นกรอบเล็กๆอยู่หน้าท้ายๆอะไรนี้เป็นต้นแต่ชีวิตคนนั้นพังไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
เราพบว่าคนที่ทำอัตวินิบาตกรรมหรือฆ่าตัวตายเพราะเจอข่าวแบบนี้ทั้งที่เขาไม่ได้เป็นคนทำแบบนั้นจริงๆก็มีอยู่ไม่ใช่น้อยฉะนั้นลองนึกว่าการที่เราจะสื่อสารอะไรออกไปเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการสร้างสรรค์หรือทำลายชีวิตคนคนหนึ่งก็ได้ อันนี้คือในแง่ของคนเป็นสื่อนะครับแล้วก็คนบริโภคเองเพราะบางทีคนที่บริโภคนั่นแหละก็ตกอยู่ในวงจรอุบาทเป็นเหยื่อไปด้วยในขณะเดียวกันก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้คนอื่นเป็นเหยื่อโดยการแชร์ของตัวเองฉันก็ต้องระมัดระวังกันทุกฝ่ายให้มีสติปัญญาในการ1รับบริโภคต้องใคร่ครวญให้ดีกับ2ในแง่การที่จะส่งต่อข้อมูลนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังณวันนี้แม้พรบ ที่เกี่ยวกับเรื่องควบคุมเรื่องความผิดทางคอมพิวเตอร์จะทำให้หลายคนกลัวแต่ก็กลัวไปในเชิงเอ๊ะส่งดอกไม้ได้ไหมส่งสวัสดีวันพระวันอังคารได้หรือเปล่า กลัวไปผิดลิขสิทธิ์รูปซะมากแต่ว่าไอ้ความหวาดกลัวว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังสื่อสาร มันจะเป็น hate speech หรือเปล่ามันจะเป็นข้อมูลผิดๆที่ไปทำให้คนเสียหายหรือเปล่าอันเนี้ยสำนึกของสังคมไทยตอนว่ายังไม่แข็งแรงพอ
เราจะอยู่กับข่าวสารอย่างไรให้เกิดความยั้งคิดก่อน ทุกวันนี้เนี่ยทุกคนสามารถที่จะเป็นนักข่าวกันได้ครับพระอาจารย์ครับผมครับผม
ก็ อันนี้นี่จะเป็นเหตุผลที่พระท่านต้องนั่งสมาธิ และผู้ปฏิบัติธรรมต้องรู้จักเดินจงกรมจริงๆไม่ใช่อะไรก็เพื่อ slow life ทำให้ชีวิตมันช้าลงโดยอยู่กับลมหายใจมากขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรากำลังคิดพูดทำมากขึ้น
ครับอาจารย์
มันจะได้ไม่ทำอะไรที่มันเป็นลักษณะ reaction จนเกินไป
อือฮึ
คือเดี๋ยวนี้คนเป็นอัตโนมัติไงฮะ Facebook มาฟีดมาปั๊บอ่านปุ๊บแชร์อัตโนมัติอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งอันเนี้ยไอ้ความอัตโนมัติอย่างนี้แหละที่ณตอนนี้มันมากเกินไปจนเราถ้าเกิดไม่จริงไม่ต้องแชร์เลยเรารู้อยู่แล้วว่าอันนี้มันไม่จริงอย่าแชร์2จริงถ้ามันจริงดูว่ามันมีประโยชน์ไหม คือแชร์ไปแล้วไม่มีประโยชน์กับใครเลยเป็นบ้านโน้นเนี่ยเขาทะเลาะตบตีกันเราอัดคลิปได้แต่ถามว่าแชร์ไปแล้วมันประโยชน์กับสังคมหรือเปล่าเป็นประโยชน์กับใครไหมถ้าเกิดแชร์แล้วเป็นประโยชน์คือเขาอาจจะได้แก้ไขหรือตำรวจอาจจะมาดำเนินการอ้าวอย่างนี้ก็อีกเรื่องนึงแต่อย่างเงี้ยก็ไปแจ้งตำรวจไม่ดีกว่าเหรอจะไปแชร์ให้เขาเสียหายในแง่ภาพพจน์ภาพลักษณ์ทำไมฉะนั้นอันที่สองคือมีประโยชน์หรือเปล่าถ้าจะแชร์นะครับถ้าเกิดทั้งจริงแล้วมีประโยชน์อันที่สามเนี่ยต้องมาดูว่าถ้าเราสื่อสารไปหรือแชร์ไปแล้วคนที่เขาเกี่ยวข้องหรือคนที่เขาจะบริโภคเนี่ยเขาจะพอใจไหมแต่อันนี้เนี่ยพระเจ้าไม่ได้มองให้เป็นประเด็นสำคัญนะพระเจ้ามองว่าถ้าจริงแล้วมีประโยชน์เนี่ยต่อให้พูดไปแล้วคนฟังไม่ชอบใจบางเรื่องก็ต้องพูดเช่นครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ทำไม่ถูกครูบาอาจารย์ต้องตักเตือนแม้ตักเตือนแล้วลูกศิษย์จะไม่ชอบก็ต้องตักเตือนเหมือนกันไอ้ข้อเท็จจริงบางอย่างถ้าเราแชร์แล้วมันจริงมีประโยชน์แชร์แล้วอาจจะมีคนไม่ชอบหน่วยงานภาครัฐบางหน่วยงานจะไม่ชอบแต่มันจะเป็นประโยชน์กับสังคมส่วนใหญ่อันนี้ก็ควรจะแชร์
อือฮึ
แต่สำคัญที่สุดเลย ก่อนจะแชร์อะไรมาดูข้อสุดท้ายก่อน มันถูกกาลเทศะหรือเปล่า
อืมครับอาจารย์
พระเจ้าบอกว่าถ้ามันจริงมันมีประโยชน์คนฟังชอบใจไม่ชอบใจไม่เป็นประเด็นสำคัญแต่ต้องดูกาลเทศะ
อือฮึ
มันเป็นภาวะที่เหมาะสมไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นเช่น ในขณะนั้นควรจะสื่อสารเรื่องนี้ไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จริงมีประโยชน์คนฟังชอบใจไม่ชอบใจไม่เป็นประเด็นสำคัญแต่ต้องดูกาลเทศะฉันก็เอาหลักการพูดความจริงอันเนี้ยไปประยุกต์ใช้กับการแชร์ก็ได้ จะได้มีหลักคิดซะก่อนถาม3ข้อนี้จริงไหมมีประโยชน์ไหม
ครับ
คนฟังเขาจะคนดูคนอ่านเขาจะชอบใจหรือไม่ชอบใจ เราก็ถูกกาลเทศะไหม4ข้อถ้าคิดตอบคำถาม4ข้อนี้ได้ ก็ค่อยแชร์อันนี้จะได้มีหลักคิดเพิ่มมากขึ้นไม่ใช่ได้มาปุ๊บแชร์ปั๊บยังอ่านไม่ทันจบเลย เจริญพรนี่ก็เป็นหลักที่พระเจ้าท่านประทานไว้เกี่ยวกับเรื่องการพูดความจริง
ครับ
ไม่ใช่การพูดความจริงหลักในการพูดจะพูดอะไรเนี่ยให้มาดูว่าจริงไหมมีประโยชน์ไหมคนฟังชอบใจไม่ชอบใจไม่เป็นไรแต่ให้ดูกาลเทศะ
ครับ
ก็ฝากเอามาใช้ในแง่ของการแชร์เพราะมันก็เป็นกระบวนการในการ
อือฮึ
พูดหรือสนทนารูปแบบหนึ่งเช่นเดียวกันก็พอจะเป็นหลักที่จะไปประยุกต์ใช้ได้ใช่พอ
ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวของผู้บริโภคครับพระอาจารย์ อย่างเช่นเอาผมยกกรณีแล้วกันอย่างเช่นเหตุการณ์ที่ศาลพระพรหมครับที่มีจุดระเบิด ที่มีการระเบิดที่นั่นขณะเดียวกันเนี่ยพอระเบิดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีข่าวแชร์ไปเรื่อยว่าจะมีการระเบิดที่อนุสาวรีย์นู่นนี่นั่นหลายจุดเลยครับพระอาจารย์แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ตัวของผู้บริโภคเนี่ยเขาก็หวังดีให้ทุกคนได้ปลอดภัยแต่ขณะเดียวกันความหวังดีกลับกลายเป็นหวังร้ายเพราะว่าคนก็ มีความรู้สึกว่า ไม่มีความปลอดภัยในเวลานั้น ตรงนี้ฮะสั้นๆเลยครับพระอาจารย์เราจะมีจุดคิดระหว่างผู้รับและผู้ส่งเนี่ยกันอย่างไรครับพระอาจารย์ครับ
แน่นอนเราก็ต้องเอาบทเรียนจากสถานการณ์จริงเลยเหมือนกับที่ในกรณีที่เกิดเหตุนั้นน่ะก็มีคนเผยแพร่ภาพชายเสื้อเหลืองไปเรียบร้อยแล้ว แล้วสุดท้ายก็ปรากฏว่าเขาไม่ใช่เป็นผู้ก่อเหตุ
อือฮึ
ฉะนั้นกรณีอย่างเงี้ยมีปรากฏมากในทั้งสังคมตะวันตกและสังคมไทยเองฉะนั้นเราก็ต้องรู้เลยว่าโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดอย่างเงี้ยมีสูงดังนั้นสมมุติว่าเราด้วยความเป็นห่วงสังคมว่า อันเนี้ยถ้าคนช่วยกันจับช่วยกันดูช่วยกันสอดส่องอาจจะจับผู้ร้ายได้เร็ว
ครับ
ถ้าคิดและเชื่ออย่างนั้นเนี่ยก็ต้องมองอีกด้านหนึ่งทันทีว่าข้อมูลเราเนี้ยอาจจะไม่ 100% และเมื่อไม่
อือฮึ
100% ปุ๊บสื่อสารออกไปอาจจะทำให้คนไปโฟกัสกับชายเสื้อเหลืองจนคนที่ทำก่อเหตุจริงๆหลุดรอดสายตาไปดังนั้นหลักคิดคือ 50-50 หมายความว่าอาจจะเผยแพร่ได้ถ้ามีความน่าเชื่อถือพอสมควรแต่ก็ต้องบอกให้รู้ด้วยว่าทั้งนี้ทั้งนั้นข้อมูลยังไม่ 100% โปรดใช้วิจารณญาณหรือให้เชื่อเพียงครึ่งเดียวอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับก็จะได้เป็นหลักคิดทั้งคนที่จะส่งแล้วก็คนที่จะรับถ้าช่วยกันทำอย่างเงี้ยก็จะเป็นสังคมอุดมสติปัญญาและใครก็จะมาใช้ข่าวร้ายมาในการทำลายคนทำลายสังคมได้ยากขึ้นเชิญ
ครับอาจารย์ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพบกับกรณีศึกษาในเรื่องของข่าวเทียมรวมถึงข่าวเทียมที่เกี่ยวกับท่านนายกเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันครับ
สองคนพาไป รู้ไหมบาปบุญ ใครทำบุญไว้ พาไป
ช่วงคำถามชีวิต
กลับมาช่วงที่2ครับเรายังอยู่กับพระอาจารย์พระมหานภันต์ สนฺติภทฺโท และเรากำลังพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องประเด็นในเรื่องของการใช้สติ กับข่าวเทียมในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์ก เราติดค้างกันครับ เพราะว่าในช่วง แรกนั้นผมพูดในเรื่องของกรณีศึกษาในข่าวต่างๆที่เป็นข่าวเทียมโดยเฉพาะข่าวล่าสุดครับก็เรื่องเกี่ยวกับข่าวของท่านนายกที่ท่าน ระงับ ในการเล่นสงกรานต์เพียงแค่วันเดียว ทำให้หลายๆส่วนเกิดความไม่พอใจ พอได้คำตอบแล้วข่าวนั้นมันกลายเป็นข่าวเทียม พระอาจารย์ครับตรงนี้เนี่ยพระอาจารย์ มันเป็นเพราะว่าความโมหะความโกรธ ทำให้เกิดเรื่องอย่างนี้ใช่ไหมครับพระอาจารย์ถึงได้เกิดเรื่องถึงเรื่องของข่าวเทียมในประเด็นข่าวนี้ครับอาจารย์
อืม จริงๆก็อาจจะหลายสาเหตุประกอบกันนะเนาะอาจารย์พรอันหนึ่งคืออาตมาเข้าใจว่าภาวะของสังคมที่ตึงเครียดกับท่านนายกเนี่ยอาจจะมีหลายประเด็น
ครับ
แล้วมันก็สะสมมา
อ่าฮะ
ฉะนั้นเบื้องต้นเลยก็คงต้องชวนบริหารจัดการจิตใจของคนในสังคมก่อนของผู้ฟังและก็เพื่อให้ความเป็นธรรมเกิดขึ้นก็ต้องชวนท่านนายกเนี่ยบริหารจัดการภาวะจิตใจตัวเองด้วย
ฮะ
เพราะตัวท่านนายกเองก็ดูจะหงุดหงิดกับหลายเรื่อง จนบางครั้งเนี่ยก็จะมีรู้สึกว่า ถ้าท่านเริ่มปรับทัศนคติตัวเองก่อนก็น่าจะดีกว่า พูดอย่างนี้อาตมาจะโดนนิมนต์ไปปรับทัศนคติหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าก็แนะนำในฐานะกัลยาณมิตรนะครับเพราะ ว่าในส่วนพระก็จะเห็นภาวะว่า แม้จะเป็นผู้ใหญ่ขนาดไหนแต่ถ้าขาดสติเนี่ย เจอปัญหาได้ทั้งนั้นและ ตัวผู้ใหญ่เองก็จะมีอิทธิพลต่อคนในสังคมเมื่อผู้ใหญ่รู้สึกหงุดหงิดง่ายมันก็ทำให้ภาวะอุณหภูมิของสังคมมันร้อนและยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อน เจอภัยแล้งเข้าไปอีกก็ยิ่งทำให้ร้อนใหญ่ฉะนั้นนี้ก็ต้องเข้าใจบริบทก่อน
อืม
อันหนึ่งคราวนี้อีกอันหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของสังคมที่ ในแง่ความตื่นรู้หรือตื่นตัวตรวจสอบข้อมูลเนี่ยอาตมาว่าน้อยไปมันหนักไปทางตื่นตูมมากกว่าตื่นตัว
ครับพระอาจารย์
ฉะนั้นอันนี้ก็ต้องชวนว่า วันนี้เนี่ยสิ่งที่น่าตกใจในความรู้สึกอาตมาคือตัวสื่อเอง
อืม
ที่ นอกจากจะตื่นตูมแล้วเนี่ยมัน มีความโลภแฝงเข้ามาความโลภที่อยากจะเป็นเจ้าแรกที่เสนอ ข่าวนี้ ความโลภที่อยากจะได้ชื่อเสียงว่ารวดเร็วกระชับฉับไวที่สุด
ครับอาจารย์
มันทำให้ยอมแลก กับจรรยาบรรณสื่อในมุมอาตมาเนาะอาจารย์เพราะว่าอย่างสมัยก่อนเนี่ยกว่าข่าวแต่ละข่าวจะออกมาได้บางครั้งเนี่ยมันบก.ทีมโต๊ะข่าวต้องคุยกันว่า อันนี้มันมีมูลกี่เปอร์เซ็นต์ตกลงได้กี่ซอส
ครับ
มีแหล่งยืนยัน2แห่งขึ้นไปหรือเปล่ามันมีการพูดคุยตัดสินใจในขณะที่ณวันนี้เนี่ย มันหายหมดแล้วภาวะอย่างนั้นและที่น่าตกใจไปกว่านั้นวันนี้เนี่ยอย่าว่าแต่เรื่องความถูกต้องของเนื้อข่าวเลยความถูกต้องของตัวสะกดจะพิมพ์อะไรให้ถูกของข่าวที่ปรากฏในโซเชียลมีเดียทุกวันนี้ น่าตกใจนะฮอนสำนักพิมพ์สำนักข่าวที่มีชื่อหลายที่ก็พิมพ์ตกตกหล่นๆคำพูดเรียบเรียงนี่แทบจะไม่เป็นภาษาไทยก็มีไม่ต้องพูดถึงพวก <laughs> เว็บไซต์ต่างๆที่ข่าวเป็นข่าวแปลบ้างข่าวอะไรนั้นยิ่งไปกันใหญ่ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นความตกต่ำที่น่ากังวลในมุมอาตมานะฮอนซึ่ง ที่ถ้าจะชวนแก้ไขก็ต้องคงจะเริ่มจากตัวเรา ว่าเราก็ต้องแสดงจุดยืนในฐานะผู้บริโภคเพราะในเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นข้อที่ถกเถียงกันมานานแล้วว่าตกลงไก่ก่อนเกิดไก่เกิดก่อนไข่หรือไข่เกิดก่อนไก่เพราะอะไรเพราะเวลาเราตั้งคำถามกับสื่อว่า ทำไมต้องเสนอแต่เรื่องดารา ภาพเหตุการณ์ความรุนแรงเรื่องเหตุการณ์ความรุนแรงในภาคใต้ที่ควรจะทำความเข้าใจปัญหาสำคัญของสังคมหลายเรื่องทำไมไปสนใจแต่ว่าดาราคนนี้ท้องคนนั้นผิดหวังฆ่าตัวตายคนอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมสนใจแต่เรื่องพวกนี้คำถามกลับจากสื่อก็คืออ้าวก็ประชาชนสนใจเรื่องนี้ถ้าเขาไม่ทำเรื่องนี้ไม่นำเสนอก็ไม่ได้ทำหน้าที่สื่อสิ ถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงคือหมายความว่า สังคมเองก็คาดหวังกับสื่อสื่อเองก็บอกว่าก็ทำตามใจสังคมฉะนั้นเราก็ต้องแสดงออกให้เห็นว่าในแง่ดีมานด์ความต้องการข่าวคุณภาพ ตามคุณภาพของคนในสังคมเนี่ยมันดีขึ้นจริงๆถ้าเป็นอย่างเงี้ยโอกาสที่เราจะพัฒนาก็จะมียกตัวอย่างเกาหลีใต้
ครับ
เกาหลีใต้ยังพัฒนาคุณภาพของละครใช่ไหมเล่นเอาคนไทยหลายคนติดกันงอมแงมแม้แต่ตอนนี้ท่านนายกก็ปลื้มกับซีรีส์ที่มาเกี่ยวกับเรื่องความรักชาติที่เกี่ยวกับทหารอย่างนี้เป็นต้นเขาก็ยังพัฒนาได้มีแดจังกึมมาทำให้อุตสาหกรรมอาหารของประเทศเขามีเกาะอะไรก็ไม่รู้หลายเกาะที่เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวคือเสร็จละครแล้วยังมีท่องเที่ยวต่อได้อีกครบวงจรนั่นเพราะเขาพัฒนาคุณภาพของวิธีคิดและวิธีการ บริหารธุรกิจประเทศชาติของเขาคำถามคือบ้านเราไม่ทำอย่างนั้นบ้างเหรอไม่คิดจะทำบ้างเหรอคือลองทำอะไรดีๆให้มีความน่าสนใจและเข้าใจตลาดคือสังคมไทยด้วยแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นความเข้าใจที่พร้อมจะส่งเสริมให้คุณภาพของผู้บริโภคเนี่ยก้าวไกลขึ้นไปเรื่อยๆอย่าไปคิดแต่ว่าเขาต้องการอย่างนี้ก็ให้เขาแค่นี้ให้สิ่งที่เขาต้องการให้แต่สิ่งที่เขาวอนไม่ให้สิ่งที่เป็นนีดเขา
ข่าวการเมือง ข่าว บันเทิงและอีกหลายๆข่าวซึ่งมันไม่ค่อยที่จะ ประโลมโลกสักเท่าไหร่ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยข่าวสันติภาพของเราเนี่ย เราจะไม่ค่อยมีพระอาจารย์ ลองมองแนวทางของถ้าเราจะทำข่าวสันติภาพในประเทศไทย พระอาจารย์เห็นด้วยหรือเปล่าครับพระอาจารย์
ก็ <laughs> คืออาตมาเนี่ยไม่มีทางไม่เห็นด้วยเนาะ <laughs> คือแต่ว่าเห็นด้วยอย่างเดียวคงไม่พอคงต้องช่วยกันทำให้เกิดด้วย
ครับพระอาจารย์
มุมอาตมาเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปไกลถึงสันติภาพอย่างเดียวเอาแค่ข่าวดีก่อน
อืม
เรื่องราวของคนดีๆสื่ออย่างดีของอาจารย์รายการดีๆเนี่ยถามว่ามีคนแชร์คนดูกันเยอะไหมอาตมาว่าเทียบกับดาราตบกันเนี่ยคงเทียบกันไม่ได้ ฉะนั้นมุมอย่างเงี้ยเราก็ต้องก็ควรจะช่วยกันตัวเราเองอ่ะเลือกสื่อสารเรื่องดีๆเจอพระดีๆเจอคนดีๆเจอเรื่องราวดีๆช่วยกันสื่อสารมีครั้งหนึ่งอาตมาเดินทางโดยเครื่องบินจากกลับจากประชุมสหภาพยุโรปที่ประเทศนอร์เวย์นะครับ
ครับอาจารย์
อ่านแมกกาซีนอ่านนิตยสารในบนเครื่องบินเนี่ยปรากฏว่าเขานำเสนอเรื่องบก.คนหนึ่งที่ตั้งหนังสือพิมพ์ที่ บอกแต่ข่าวดี
อืม
ไม่มีข่าวร้ายเลย
อืม
ตอนแรกทุกคนก็บอกว่าไม่มีทาง <laughs> เพราะแนวคิดของสื่อ คือถ้าเกิดหมากัดคนไม่เป็นข่าวต้องคนกัดหมาเท่านั้น แล้วก็เลยยุให้คนกัดกับหมา <laughs> หรือคนกัดกันแต่ว่าบก.ท่านนี้เนี่ย นอกจากนั่งสมาธิทุกเช้าฝึกโยคะ แล้วเนี่ยยังพยายามที่จะ สร้างแต่ข่าวดีคือไม่ใช่สร้างข่าวดีสื่อสารข่าวดีคนดีข่าวดีมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไม่ได้รับการหยิบยกมามากพอเพราะคนที่เป็นสื่อคิดว่าเรื่องดีๆคนไม่สนใจเรื่องร้ายๆต่างหากคนชอบ
อืม อือฮะ
ฉะนั้นถ้าเกิดเรามาช่วยกันปรับทัศนคติอันเนี้ยแล้วอย่างน้อยให้น้ำหนักของข่าวดีหรือเรื่องดีๆมันได้รับการสื่อสารออกมามากๆเดี๋ยวไม่นานสังคมไทยก็จะเข้าไปใกล้คำว่าสันติสุขมากขึ้นเพราะคนดีจะมีกำลังใจวันนี้เนี่ยที่สังคมกำลังลำบากเพราะ
อ๋อ
คนดีท้อแท้คนเลวได้ใจ
ครับ อ่าฮะ
นะครับ
อ๋อครับอาจารย์ พระอาจารย์ครับ เวลาเราใกล้จะหมดแล้วผมขอสั้นๆเลยครับพระอาจารย์ ในเรื่องของการสรุป เราจะอยู่อย่างสงบ กับข่าวแท้ข่าวเทียมเนี่ย โดยใช้ธรรมะเนี่ยอย่างไรครับพระอาจารย์
ในฐานะคนรับเนี่ยก็ต้องชวนมีสติกับปัญญาในการบริโภคข่าวนะฮะว่าอะไรที่มันไม่จริงไม่มีประโยชน์
ครับอาจารย์
เราอย่าไปส่งต่อเพราะแค่เราหยุดเนี่ยบางคนเนี่ยขออภัยรู้ทั้งรู้ว่าไม่จริงนะฮะแต่ก็แชร์ไปว่าดูดิเขียนอย่างนี้ได้ยังไงก็แชร์ก็ทำให้ยอดแชร์เขาก็เพิ่มขึ้น
อ่าฮะ
ดังนั้นที่ดีที่สุดคือเพิกเฉยไปเลยภาษาพระเนี่ยเขาเรียกลงพรหมทัณฑ์ก็คือนิ่งไม่พูดไม่เกี่ยวข้องกับสำนักข่าวแบบนั้นกับข่าวแบบนั้นอันนี้ไม่นานสังคมก็จะช่วยกันกรองให้คนเหล่านี้ทำอย่างนั้นน้อยลง
อืม ครับอาจารย์
อันที่สองในแง่ของที่วันนี้คนเราทุกคนก็ถือว่าเป็นสื่อไปในตัวเพราะเวลาส่งไลน์ส่งเฟซอะไรมัน โดยอัตโนมัติ IG ก็เช่นเดียวกัน Twitter อีกฉะนั้นตัวเราเองก็ต้องพยายามสื่อสารในสิ่งดีๆให้เยอะๆ
ครับ
จะได้เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างสรรค์ความดีให้มันเกิดขึ้นในพื้นที่ของสังคม
ครับ
ชวนทั้งทำทั้งเชิงรุกและเชิงรับในภาครับข่าวขอให้มีสติและปัญญาในส่วนส่งข่าวก็ขอให้สื่อสารแต่เรื่องดีๆเป็นส่วนหนึ่งที่ริเริ่มถ้าเราเริ่ม อย่างน้อยอาจารย์อาตมาเนี่ย2ละ
ครับ
ลูกศิษย์อาจารย์มีเท่าไหร่ก็ชวนกันทำอย่างเงี้ย
เยี่ยมมาก
และญาติโยมที่ฟังรายการอยู่ก็ชวนทำอย่างนี้เช่นเดียวกัน ปิดท้ายด้วยหลักของพระเจ้าอันนึงในที่โอวาทปาติโมกข์พระเจ้าตรัสในวันมาฆบูชาคืออย่าไปว่าร้ายอนุปวาโทฉันต้องระวังเรื่องการสื่อสารสิ่งเลวร้าย hate speech วันนี้อาตมาเห็นว่าในสังคมไทยมีมากเกินไปจริงๆ
ครับ
และสุดท้ายพอ hate speech มากมันก็จะนำไปสู่การกระทำที่ทำด้วยความเกลียดชัง
ครับ
ที่มันเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในเยอรมันในแอฟริกาเนี่ยก็เพราะเริ่มจากการยุแยงการใส่ร้ายการเผยแพร่ hate speech นี่แหละครับท่านเราอยากให้สังคมไทยกลับไปเป็นแบบนั้นเหรอเราควรจะเรียนรู้และสุดท้ายช่วยกันให้สังคมไทยเป็นสังคมอุดมสติปัญญา
ครับ
โดยเริ่มที่ตัวเราครับ
ผมคงไม่ต้องสรุปอะไรมากเลยครับเพราะว่าพระอาจารย์สรุปไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมก็คงจะอยู่อย่างไรให้สงบในวิถีทางของข่าวเทียมที่ผจญอยู่ขณะนี้ได้อย่างไร
มันตกใจวิ่งร้องไปไอ้พวกนี้
กราบ ขอบพระคุณมากครับอาจารย์นภันต์ครับ
วิ่งเร็วสิหนีให้ไกลให้เร็วไว สัตว์ทั้งหลายเห็นตกใจวิ่งตามไป เหยียบกันตายมากมายไม่รู้อะไร
ท่านผู้ชมครับสืบเนื่องจากโครงการของท่านพระครูสรภาสโคสิทธิ์ประธานกองทุนกุศลสงเคราะห์เป็นเวลาหลายปีครับที่ท่านเดินทางมอบสิ่งของแก่โรงเรียนทุกๆสารทิศที่ส่งจดหมายมาขอความช่วยเหลือแก่เด็กนักเรียนที่ด้อยโอกาสหากโรงเรียนใดองค์กรใดต้องการความช่วยเหลือโปรดเขียนจดหมายถึงรายการแสงธรรมแห่งศรัทธาเราจะเป็นตัวกลางแก่กองทุนกุศลสงเคราะห์และขอเชิญท่านร่วมบริจาคสิ่งของอุปกรณ์การเรียนและปัจจัยอื่นๆร่วมกับพระครูสรภาสโคสิทธิ์ติดต่อสอบถามและส่งจดหมายมายังรายการแสงธรรมแห่งศรัทธาตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่ณขณะนี้ครับขอบพระคุณมากครับ
หาทางหนีไป เกิดแก่เจ็บตายเอาไปไม่ได้ สองคนพาไป รู้ไหมบาปบุญ ใครทำบุญไว้ พาไปสวรรค์ คนไหนทำบาป บาปนั้น พาไป